พบกับรายการตามไปดูกับเวอร์ไวค่ะ
La samba des jours avec toi, la samba de mon cœur qui bat. La samba, la samba.
สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งกับรายการตามไปดูกับเบอร์ไวค่ะ พอจะจำกันได้ไหมคะว่าครั้งที่แล้วค่ะซินพามาร้านอาหารร้านหนึ่งที่เป็นร้านข้าวแกงนะคะ ราคาถูก เพราะว่ากับข้าวแต่ละอย่างเพียงจานละ20 บาทเท่านั้นค่ะ จำกันได้ไหมเอ่ยว่าชื่อร้านว่าอะไร เดี๋ยวซินบอกให้เลยค่ะว่าชื่อร้านว่าครัวคุณหญิงนั่นเองค่ะ และซินก็ ปิดท้ายด้วยการที่จะบอกว่าทางร้านเขามีการขาย2เวลานะคะ ก็คือการขายเช้าก็เป็นข้าวแกงราคาถูก20 บาท ช่วงเย็นก็จะเป็นข้าวต้มค่ะ รวมถึงจะมีเมนูอาหารที่เป็นเมนูทางร้านอาหารก็มีค่ะ และที่สำคัญนะคะสโลแกนร้านนี้ก็คืออร่อยสะอาดถูกค่ะ ทุกอย่างก็ยังเป๊ะๆเหมือนเดิมก็คืออร่อยสะอาดถูกนั่นเองค่ะ และวันนี้ค่ะทางร้านจะเป็นเมนูแบบไหนยังไงบ้าง เดี๋ยวเราจะไปคุยกับป้าแจ้วเหมือนเดิม แต่ท่านผู้ชมที่ไม่ได้ชมไปเมื่อเทปที่แล้วเดี๋ยวไงเดี๋ยวซินจะมีนั่งคุยกันเหมือนเดิมค่ะ เพื่อที่จะได้บอกความเป็นมาว่าเป็นมายังไงสำหรับท่านที่ยังไม่ได้ชมค่ะ ไปกันเลยดีกว่าค่ะไป
Des jours avec toi, la samba des jours avec toi, la samba de
คุณผู้ชมคะตอนนี้ซินก็เข้ามาอยู่ในร้านแล้วเพราะครั้งที่แล้วซินมาซินก็เลยเริ่มรู้แล้วว่าอยู่ตรงไหน และพอรู้จักกับเจ้าของร้านด้วยค่ะนี่ไงยืนสวยอยู่ตรงนี้เองสวัสดีค่ะป้าแจ้ว
ค่ะ
วันนี้ต้องรบกวนอีกครั้งนะคะ เดี๋ยวไงเราไปหาที่นั่งคุยกันตรงโต๊ะข้างนอกกันไปค่ะ
Mon cœur qui bat.
คุณผู้ชมคะตอนนี้ซินอยู่กับป้าแจ้วค่ะ ซึ่งป้าแจ้วเป็นเจ้าของร้านที่นี่นะคะเดี๋ยวป้าแจ้วแนะนำตัวให้คุณผู้ชมรู้จักนิดนึงค่ะเผื่อเขาไม่ได้ฟังเทปที่แล้ว
ชื่อจิรพัฒน์สุเนศค่ะ ชื่อเล่นป้าแจ๋ว
ค่ะ ป้าแจ้วคะคือครั้งที่แล้วเราคุยกันเรื่องเกี่ยวกับร้านข้าวแกง20 บาททุกอย่าง
ข้าวแกงกลางวันกลางวัน
ใช่แล้วกลางคืนก็มาเปิดเป็น
มื้อกลางวัน ข้าวต้มค่ะข้าวต้มเพื่อสุขภาพ
ข้าวต้มเพื่อสุขภาพนี้มีอะไรบ้างคะ
ก็มีกับข้าวเป็นต้นข้าวต้ม มีพวก
อืม
ปลาอินทรีผัดขิงมีของแนะนำเยอะ แล้วก็เป็นข้าวต้มเพื่อสุขภาพก็เป็นข้าวต้มข้าวกล้อง
อืม ข้าวต้มข้าวกล้อง
ข้าวกล้องแล้วธัญพืช
ค่ะ
ทั้งหมด7ชนิดอยู่ในนั้น
อยู่ในข้าวกล้องเนี่ยคะ
ค่ะ แล้วก็มีข้าวต้มใบเตย
มีใส่อะไรนะคะ
มีใส่เผือก
ใส่เผือก
ใส่ลูกเดือย
ลูกเดือยอยู่ในข้าวกล้องอย่างเดียว
ข้าวต้มข้าวกล้องอย่างเดียว
โอ้
แล้วข้าวบาเล่
โหหลายอย่างเลย
ข้าวหลายอย่างค่ะ
ขายถ้วยเท่าไหร่คะ
5 บาท
5 บาท แล้วรวมแล้วข้าวต้มข้าวขาวอะคะ
5 บาทเหมือนกัน
โอ้โหไม่ว่าจะเป็นชนิดไหนก็ 5 บาทแต่ข้าวขาวไม่ได้สีขาวเป็นสีเขียว <chuckles> สีใบเตยนั่นเอง
5 บาทค่ะข้าว เป็นสีใบเตยสีใบเตย ใช้ใบเตย
ค่ะก็คือก่อนหน้านี้ก็คือป้าขายเป็นข้าวแกงข้าวแกงที่เปิดมานานกี่ปีนะคะ
ค่ะ ข้าวแกงได้20 ปี
20 ปีแล้วส่วนตรงทำไมถึงมาเป็น
ข้าว
มาขายเป็นข้าวต้มอะคะ
ข้าวต้มนี่เราขายอยู่ที่ท่าพระจันทร์ก่อนขายอยู่ที่ท่าพระจันทร์ขายที่ท่าพระจันทร์มาก็20
อืม
กว่าปี
อ๋อก็แสดงเปิดควบคู่กันมาตลอดเลย
ค่ะ
ก็20 กว่าปีแล้ว
ทีนี้ ค่ะนี่เสร็จแล้วก็เลยตอนนี้เราขายข้าวแกงกลางวันใช่ไหมคะ
ค่ะ
นี่เย็นตอนเย็นเราว่างคนงานเราก็ยังว่างอยู่อะไรอย่างงี้ก็เลยทำข้าวต้มขึ้นมาคู่กัน
ค่ะ เป็นข้าวต้มเพื่อสุขภาพด้วย
เพื่อสุขภาพค่ะคู่กัน
อืมค่ะกับ พวกกับข้าวที่เป็นเครื่องข้าวต้มต่างๆไม่ต้อง
เครื่องข้าวต้มทั้งนั้นเนี่ยไข่เค็ม
ค่ะ
แล้วก็กุนเชียงอะไรมีทุกอย่างที่เครื่องข้าวต้มน่ะใบปอหมากเค็มใบซีเค็มอะไร
อืม ใบปอ
ค่ะใบปอ
อันนี้ยังไม่รู้จักเลยอะ โอ้ แล้ว ถามนิดนึงค่ะแล้วจุดเริ่มต้นที่มาทำตรงเนี้ย อีกครั้งหนึ่งเป็นมายังไงคะ
ก็เราขายอยู่ในบางใหญ่ก่อนค่ะแล้วก็ที่ตรงนี้มันกว้างแล้วก็เรามาขายได้ข้าวที่ข้าวแกงเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยย้ายข้าวต้มจากนู่นมาก็เลยมาอยู่ที่นี่
อืมก็คือที่
แล้วอยู่มารวมกัน
ท่าพระจันทร์ก็ยังมีอยู่
ยังมีอยู่ค่ะ
ก็คือท่าพระจันทร์เน้นขายข้าวต้มอย่างเดียว
ข้าวต้มอย่างเดียว
ที่นี่ก็เป็นเช้าขายข้าวแกง 20เย็น่มาเป็นข้าวต้มรวมถึงมีเมนูอาหาร
ใช ค่ะเมนูอาหารตามสั่งทุกอย่าง
ตามสั่งนี่ถามนิดนึงค่ะแพงไหม
ไม่แพง40 บาทขึ้น
40 บาทเป็นอาหารตามสั่งเลยเหรอเป็นกับข้าวที่ว่าผัดกันเสร็จๆกันเลย
ใช่ ใช่ผัดใหม่ๆเลยค่ะ
โอ้โหถ้าเป็นร้านอาหารนี่คือจานนึงก็80อัพนะคะ
จ้ะ
ป้าแจวคะแล้วที่ร้านมีจุดเด่นอะไรบ้างคะเนี่ย
จุดเด่นคือ บรรยากาศดีที่จอดรถ
กว้างขวาง
กว้างขวาง
100 คันก็จุได้
ใช่100 คันก็เข้าได้แล้วก็ที่โล่งที่โล่งจะเย็นสบาย
อ๋อ อ๋อคือมันโปร่งแล้วรู้สึกว่ามาทานได้ชิลๆเรื่อยๆใช่ค่ะไม่ร้อนเลยนะเนี่ย
โปร่งค่ะ ใช่ ลมจะพัดเย็นตลอดเวลา ใช่ลมจะพัดเย็นตลอดเวลาเพราะไม่มีอะไรบังนะเป็นที่ที่โล่ง
อืมไม่
แล้วก็ที่กว้างแล้วร้านเราก็ เราไม่ได้ชมตัวเองนะก็คือว่าดูว่าเรียบร้อยสะอาด
ใช่ค่ะเรียบร้อยสะอาดค่ะ
ค่ะ
สบายตาด้วย
ใช่
เพราะว่ารอบๆก็ตกแต่งไปด้วยมีต้นไม้กระถางเล็กๆน่ารักใช้พื้นที่อย่างคุ้มค่า
ค่ะค่ะ ใช่ๆ
ข้างหน้าก็มีการเอาเขาเรียกอะไรคะมุงฉากเองตรงเนี้ยคล้ายๆศาลาเป็นซุ้ม
เป็นซุ้มซุ้มแบบเวลาพวกคือลูกค้าที่ทานเหล้าหรือจะสูบบุหรี่เราก็ให้อยู่นอกร้าน
อ๋อ อืมก็คือแบ่งเขตกันไปเลย
เบี่ยงเขตค่ะเขาก็จะอยู่ในซุ้ม
ดีค่ะดี ทานกันสนุกของเขาเอง
ซุ้มที่จะมีซุ้มค่ะของเขาเองคือสูบบุหรี่อะไรได้แต่ในร้านเราจะไม่สูบ
งดหน่อยเพราะว่าเป็นที่สาธารณะ
งดใช่ค่ะ
ค่ะดีแล้วอย่างนี้ป้าต้องมีเคล็ดลับแน่นอนขายมาตั้ง20 ปีรวมถึงขายตั้งแต่เช้ายันเย็นทำไงถึงถูกใจลูกค้าได้คะเนี่ย
ก็เราก็ทำด้วยใจนะคือใจเรารักด้วยใจเรารักทางการทำอาหารทำอาหารมาตั้งเล็กแล้วคือชอบ
ด้วยใจค่ะ อืม
คือใครว่าที่ไหนอร่อยเราก็จะตามไปชิมเขา
อ๋อป้าเป็นคนชอบทานด้วยเหรอคะ
ใช่วันอย่างวันจันทร์เราหยุดเนี่ยเราก็จะไปเที่ยวตามกินว่าที่ไหนอร่อยพออร่อยอร่อยปุ๊บเราก็จะมาปรับปรุงที่ร้านเราว่าเออเขาถ้าอร่อยนะเราก็ต้องทำให้อร่อย
อ๋อดีจังเลยค่ะอืม โอ้โฮทั้งๆที่ป้าทำมา20กว่าปีแล้วยังมีต้องปรับปรุงฝีมือด้วย
ใช่แต่เราก็ยังต้องหาอยู่ตลอดเวลา
โอ
วันจันทร์นี่จะ
้
ตระเวนหาทานตลอดเวลาแล้วก็เราจะได้มาปรับปรุงร้านเราว่าเออเราทำอย่างเงี้ยรสชาติเหมือนเขาไหมเออของเขาทำอร่อยนะอะไรอย่างงี้เราก็จะ
อืม อ๋อ
ทำขึ้นมาทั้งๆที่ร้านเราเราก็ว่าอร่อยแต่เราก็ต้องให้เพิ่ม
อืมค่ะ ความอร่อยไปยิ่งๆขึ้นไปลูกนี้จะเริ่มหิวแล้วอะเราคุยกันมาตั้งนานแล้วนี้อยากรู้ว่าเนี่ยมื้อเย็นๆแบบนี้ที่ร้านมีเมนูเด็ดอะไรสุดๆที่ลูกค้าสั่งบ่อยคะ
ใช่ ที่ลูกค้าสั่งบ่อยก็คือจะมีต้มยำมันกุ้ง
ค่ะ
แล้วก็ ปลากะพงน้ำปลา แล้วก็
อืม
ผัดเผ็ดซี่โครงเมียน้อย
เอ๊ะเมนูนี้คืออะไรอะไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยเด็ดมากๆอะ
เด็ดเด็ดมากๆเด็ดมากๆลูกค้าจะสั่งถ้าทานเบียร์ทานเหล้าจะสั่งเมนูนี้ประจำ
เด็ดมากๆเลย อุ๊ยไม่เคยได้ยินเลยอะแล้วมีอะไรอีกคะ
ค่ะ แล้วก็ยำผักบุ้งกรอบ
ยำผักบุ้งกรอบ
ผัดฉ่าทะเล
โอ
มากระทะร้อนๆเลย
้ ร้อนเลย โอ้โฮแค่พูดก็รู้สึกว่าหิวขึ้นมาเลยเดี๋ยวให้ป้าไปจัดให้พินกับคุณผู้ชมโต๊ะนี้เลยได้ไหมคะ
ได้ ได้ได้
สักครู่ค่ะนะคะแป๊บหนึ่ง
แป๊บเดียว
สนับสนุนรายการโดย วีวิศวะอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด ซื้อรถจักรยานยนต์ครั้งใดนึกถึงวีวิศวะเลซิ่งบอยอะไหล่แต่งคุณภาพดี เท่ทนต้องเลซิ่งบอย น้ำดื่มสะอาดมั่นใจ น้ำดื่มวังน้ำทิพย์ วิศวะโรงรับจำนำ รับจำนำสินทรัพย์สูง ดอกเบี้ยต่ำ 1.25% ต้องวิศวะโรงรับจำนำ
La samba de mon cœur qui bat. La samba des jours avec toi. La samba des jours avec toi. La samba de mon cœur qui bat. Samba de mon cœur qui bat.
คุณผู้ชมคะตอนนี้เรากลับมาแล้วค่ะ นี่ก็ยังอยู่กับป้าแจ๋วเหมือนเดิมค่ะโอ้โฮเมนูตรงหน้าเยอะมากๆเลยค่ะป้าป้าจัดมาแบบ
โอ้ยนี่ส่วนน้อย
มีส่วนน้อยเลยนี่โอ้โฮเยอะแยะเต็มไปหมดเลยละลานตาเลยค่ะนี่คือยังน้อยอยู่ใช่ไหมคะ
ส่วนน้อย น้อย
แสดงว่าที่นี่มีเยอะแยะเต็มไปหมดเลย
ใช่แล้ว
อืมเดี๋ยวให้ป้าแจ๋วแนะนำแต่ละเมนูดีกว่านะคะเผื่อคุณผู้ชมทางบ้านยังไม่รู้จักกันเนาะ เริ่มจากเมนูทางนี้เลยค่ะทางซ้ายมือเลย
ไอ้นี่ปลากระพงทอดน้ำปลา
จัดมาเป็นตัวๆอย่างนี้เลย
เป็นตัวเลยค่ะ
โอ้แล้วตรงนี้ล่ะคะ
ผัดฉ่าทะเลค่ะ
ผัดฉ่าทะเลนั่นเอง
มีกุ้งมีปลามีปลาหมึก
อื้อฮือมากันทะเลกันมาเพียบยกขึ้นบกกันมาเลยทีเดียวตรงเนี้ยค่ะกรอบๆตรงหน้าคืออะไร
ทะเลมาหมดเลยใช่ใช่ อันนี้ยำผักบุ้งกรอบจ้ะลูกค้าจะชอบทานมากเป็นทานนั่งทานเล่นๆมีน้ำจิ้มแบบมีกุ้งมีปลาหมึกมีหมูเป็นข้นๆแบบยำแบบน้ำยำ
ยำ อืม อืมเป็นน้ำยำเนาะ แล้วตรงที่ไฟพุ่งๆอยู่ข้างหน้านี่คือ
อ๋อต้มยำกุ้งค่ะใส่มันกุ้ง
อ๋อ
กุ้งทะเลตัว
ว้าวตัวใหญ่จังเลยเนาะ
ตัวใหญ่ค่ะ เราใช้กุ้งทะเล
ขนมราคาเท่าไหร่เอ่ย
80 บาท
80ค่ะคุณผู้ชม 80 บาทเราหาทานต้มยำ80ไม่ได้นะคะดูสิคะ
ค่ะ กุ้งตัวใหญ่ๆ
กุ้งตัวโตๆกันเลยมากันเสิร์ฟกันร้อนๆกันทีเดียว
อย่างนี้ยำผักบุ้งกรอบนี่ก็แค่50 บาท
50เองเหรอคะจัดมาเยอะขนาดนี้เลย
จ้า ค่ะ
ป้าคะและจานตรงนี้อะคะ
อันนี้มีซี่โครงเมียน้อย
ซี่โครงเมียน้อยทำไมถึงตั้งชื่อนี้อะคะ
มันเป็นซี่โครงอ่อนแล้วเราเอามาสับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็คั่วให้แห้งแบบผัดกับเครื่องเทศน่ะ ก็ราคา50
อ๋อ
บาท
แต่ทำไมก็ยังไม่เข้าใจว่าทำไมถึงต้องเป็นเมียน้อย
แค่ซี่โครงอ่อนค่ะ
<laughs> อ๋อ
เมียน้อยก็ต้องอ้อๆหน่อย
อ่อยๆอย่างนี้นี่เอง
<laughs> อ้อ
อ๋อๆหน่อยแล้วตรงหน้านี้คะ
อันนี้ก็เป็นไก่ผัดเม็ดมะม่วง
มะม่วง
ไปซีผัดขิง
อืม
แล้วก็เป็ดพะโล้พร้อมไส้
ค่ะ ค่ะ
ไข่ตุ๋นอันนี้ก็ราคา20
ไข่
บาท
20 บาทเมนูข้าวต้มจัดกันเยอะๆแบบนี้เลยเหรอคะ 20 บาท
จ้าเมนูข้าวต้ม ค่ะ 20 บาท
โอ้นี่คือข้าวต้ม
แล้วข้าวต้มก็จานละ5 บาทนี่เพื่อสุขภาพอันนี้ใบเตย
ค่ะ อันนี้ใบเตยอันนี้ก็เป็นมีเป็นข้าวกล้องมีอะไรบ้างคะ
สุขภาพข้าวกล้องมีรุ่งเดือยมีเผือกมีข้าวบาเล่
อ๋อ
มีข้าวเหนียว ก็เป็นสุขภาพ5 บาท
ว้าว 5 บาทถ้วยใหญ่ขนาดนี้เลยโอ้โฮ
ค่ะ แล้วนี่ก็ใบเตยก็5 บาท
หอมๆใบเตยนั่นเองขออนุญาตชิมเลยนะคะ
ได้เลยจ้ะเชิญเลยจ้ะ
ดูอาหารมาล่อตาล่อใจขนาดนี้คงอดทนกันไม่ไหว
เชิญเลยเชิญเลยเชิญ ลองทาน
เริ่มจากเอาต้มยำก่อนเลย
ต้มยำ ซดน้ำซดน้ำกุ้งคอ
ซดน้ำก่อนได้กุ้งมาเป็นตัวๆเลย
กุ้งคอกุ้งคอ
โอ้ขอบคุณค่ะ
ของเราจะเน้นใส่มันกุ้ง
ไหนมันกุ้ง
มันกุ้งจะหอม ให้น้ำข้น
อืม
แซ่บหลาย
เข้มข้นมากๆเลยค่ะป้า
ใช่
กุ้งก็สดเด้งดึ๋งเลย
ใช่มันเป็นกุ้งทะเล
รวมถึง รวมถึงแบบมันกุ้งก็โอ้โฮรู้สึกว่าเราทานเข้มข้นมากๆข้นกว่าปกติ
จะ ใช่จะเข้าไปนะ ใช่ถ้าเราเป็นนมอย่างเดียวมันก็จะไม่อร่อย
อ
จะไม่หือม
มมีความมันๆด้วยของมันกุ้งโอ้โฮ
ใช่เพราะเป็นมันกุ้ง เราจะมันกุ้งนี่เราจะขาดไม่ได้คือจะมีเจ้าประจำสั่งประจำคือมันกุ้งนี่เราจะเน้นเลย
อืม ถึงว่าสิคะ เมนูนี้เป็นเมนูที่คนทุกคนต้องมาแล้วสั่งทาน
ใช่ทุกคนทุกโต๊ะจะต้องสั่งทาน
อร่อยมากๆคุณผู้ชมแซ่บเข้มข้นในราคาถูกด้วย
ถูกต้อง
อืม เผ็ดเปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดครบเลย
เลยจ้ะ
อื้อฮือข้นสมใจเลยค่ะ
แล้วก็ลองยำลองเมียน้อยก่อนไหมแซ่บๆก่อน
น้ำยำ น้องเมียน้อยก่อนเลยเหรอคะ
<laughs>
เอาได้เลยค่ะจัดเลย
เมียน้อยก่อนเมียน้อยก่อน
เป็นการทานครั้งแรกว่าทานเมียน้อยจะเป็นยังไง
จ้า ราคาแก้ว
อืม
แซ่บจริงๆ
จริงๆ
<laughs>
เข้มข้นอื้อฮือ
กระดูกครบเคี้ยวกรอบ
โอ้โฮเผ็ดเผ็ดค่ะเผ็ด
ๆเผ็ดเผ็ดเป็นกรอบ
ถ้าคลุกกับข้าวสวยร้อนๆนี่ก็แจ๋วเลยใช่ไหม
ๆใช่เลย
เหมาะกับคอแบบคอเหล้าด้วยนิดหนึ่ง
ขอเหล้าขอเบียร์นิดนึง
อืมคอสุราคอแอลกอฮอล์นั่นเองทานมาแซ่บๆเลย
ใช่ใช่ ใช่
งั้นเดี๋ยวหนูขอเปลี่ยนมาเป็นเบาๆแบบปลาบ้างดีกว่า
ปลาปลา
โอ้โฮกรอบกรวบเลยค่ะป้า โหเนื้อปลากรอบกรอบเลย
น้ำปลาน้ำปลา
อ๋อนี่เป็นน้ำปลาราด ก็คือปกติก็คือจะราดไปเลยแต่วันนี้
จะราดไปเลยค่ะ ทีนี้ถ้าบางทีถ้าเราทานไม่หมดจะได้เอากลับบ้านได้เพราะปลาตัวใหญ่มาก
อืมใช่ค่ะ
ถ้าราดไปเลยแล้วจะแฉะ ไอ้ที่จะแนะนำไม่ให้ลูกค้าราดนะคือถ้าทานไม่หมดเราจะได้เอาไปบ้านได้
ป้าคะน้ำจิ้มตรงนี้ มันค่อน มันแอบเหมือนซีฟู้ดแต่ไม่ค่อยเหมือนทำไมคะมันมีรสอะไรแบบทำไม ใส่เต้าเจี้ยวเหรอคะ
ไม่ได้ใส่ค่ะ
อืมคือมันอร่อยอร่อยนะคะอร่อยเลยแต่รู้สึกว่ามันเข้มข้นกว่า
เข้มข้นจะทำรสจัดหน่อย คือเราจะ
อืม
ใส่เครื่องผักชีรากผักชีอะไรต่ออะไรเครื่องพริกสวนพริกขี้หนูสวนล้วน
อืมถึงว่ามันเข้มข้นเข้มข้นกว่า
แล้วก็ราก ผักชีอะไรค่ะแล้วก็
คือปกติหนูเวลา
ใช้น้ำผึ้ง
อ๋อ
อันนี้จะหวานน้ำผึ้ง
ถึงว่าสิรู้สึกแปลกๆว่าเหมือนว่าอะไรเอ่ย
จะเป็นหวานจะใส่น้ำผึ้งแทนน้ำตาล
ทำไมอะคะ
เพราะน้ำผึ้งจะหอมแล้วจะข้นเพราะน้ำผึ้งเขาจะทำให้เหนียวถ้าเราเป็นน้ำตาลมันก็จะเป็นน้ำไปใช่ไหมคะ
อืม มันอาจจะไม่ไหม้นะคะ
ไม่มันคือมันจะเป็นน้ำมันจะใสถ้าน้ำผึ้งเนี่ยจะข้นแล้วจะทำให้ซีฟู้ดเราออกข้นๆหน่อยข้นๆหน่อย
อ๋อ อ๋อใช่ๆเพราะรู้สึกว่ามัน เปรี้ยวเค็มเผ็ดหวานอยู่ในแบบแซ่บๆเลยอะ
ค่ะมันจะข้น
คือทานคู่กันอร่อยมากๆเลย
มันจะข้น
แต่เป็นซีฟู้ดที่ไม่เหมือนเจ้าอื่นเพราะเจ้าอื่นจะออกค่อนข้างจะเป็นแบบเปรี้ยวเผ็ด
ใช่ เปรี้ยวเผ็ดอันนี้จะมีหวานนิดหน่อยคือหวานด้วยน้ำผึ้งจะไม่ได้หวานแหลม
อืมใช่ อืมก็เลยงงๆว่ามันคืออะไรว่าแล้วด้วยความที่ว่าประกอบเป็นสีสีนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแล้วน้ำผึ้งจะเป็นสีออกสีน้ำตาล
คุณ อืม
นี่ผัดฉ่าเมนูผัดฉ่าค่ะ
ผัดฉ่าทะเลรวมใช่ไหมอะ
เราทานค่ะทะเลรวม
ป้าคะปลาหมึกอันใหญ่มากอะ
ค่ะเราใช้ปลาหมึกแบบปลาหมึกตัวใหญ่และปลาหมึกที่ไม่ได้แช่น้ำยาปลาหมึกสดๆเลย
อ๋อ
คือบางถ้าปลาหมึกบางที่จะเป็นขาวๆคือตัวขาวๆ
ค่ะ
แล้วก็เขาจะเป็น
ใส
ใสๆเราไม่เอาเราจะเอาเป็นสดๆที่ยังมีเปลือกตายังแดงๆตามาใสแจ๋วอย่างนั้นน่ะคือเราจะสั่งมาจาก
ๆอืม อืม
มหาชัยเลยจะมีแม่ค้าตลาดที่มาจากมหาชัยเลยเราจะสั่งเขาประจำเจ้าประจำคือต้องใช้ปลาหมึกสดอย่างนี้
เจ้าประจำ สดมากๆสดมากๆเลยยังเนื้อยังแน่นเปรี้ยอยู่เลย
ใช่
ผมถึงผัดฉ่านี้เข้มข้นมากๆเลยค่ะป้าก็คือพอเสิร์ฟมาปุ๊บก็ควันร้อนๆฉุนๆกันเลยทีเดียว
มันร้อนๆใช่ เราจะเผากระทะมันร้อนๆอย่างเงี้ย
พอเอามาเสิร์ฟคือโต๊ะข้างๆได้กลิ่นอยากทานมากใช่ไหม
ก็สั่งอีก
ใช่เพราะรู้สึกว่ากลิ่นมัน
บางทีข้างๆบอกบางทีข้างๆบอกเอาอะไรแบบนั้นน่ะที่เดิม
หนึ่งเออใช่ค่ะเพราะว่ากล
จะเป็นแบบนี้ประจำ
ิ่ นมาแบบสุดยอดมากเลย
ใช่ใช่
กลิ่นหอมอย่างเดียวไม่พอนะคุณผู้ชมโอ้โหรสชาติโดนใจมากๆเป็นอีกเมนูที่มาแล้วต้องสั่ง
ใช่ต้องสั่ง
ต่อไปเรามาเป็นเบาๆแบบ
ยำผักบุ้งกรอบ
ตามมาขอบคุณค่ะ
ยำผักบุ้งกรอบ
ไกลนิดนึง เพราะวันนี้ป้าจัดเต็มเมนูมาเยอะมากแต่ป้าบอกว่าเยอะแต่ก็ยังน้อยอยู่นะเนี่ย
น้อยอยู่
ผักบุ้งกรอบมากๆเลย
โต๊ะหนึ่งสั่งเยอะกว่านี่โต๊ะบางทีมาสามคนนี่โต๊ะบางทีไม่พอสั่งเลย เพราะว่ากับข้าวราคาไม่แพงใครก็
อ๋อ ก็ป้ามีกับข้าวเยอะแยะนี่คะ
กินกินกินสั่งไป
แถมอร่อยทุกอย่างเป็นเมนูก็อยากจะสั่งนู่นก็เอานี่ก็เอานั่นก็เอา เหมือนแบบเลือกไม่ถูกอะอยากกินหมดเลยอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่
อืม
อร่อยไหม เป็นยำให้เป็นน้ำยำให้ยำเพิ่งยำถั่วพูอะไรใช่ใช่
น้ำถั่วพูใช่ค่ะ
แล้วมา
ซึ่งที่นี่เขาจะทำน้ำยำ คือทำอะไรทุกอย่างเลยคือในรสที่กลมกล่อม
กลมกล่อมจะออกหวานเปรี้ยวเค็มนิดนึงคือ
ใช่
เราจะไม่ชี้ไปว่าเปรี้ยวจี๊ดอะไรอย่างนี้
ใช่ใช่จะอยู่ในสามรส
ข้าวต้มเอาเป็นเพื่อสุขภาพ
อ๋อเราทานคู่กับข้าวต้มดีกว่าเพื่อสุขภาพ
ใช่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 
ตรงนี้ไก่ชิ้นใหญ่มากค่ะป้า ทานข้าวต้มก่อน อืม มีลูกเดือยด้วย
มีจ้ะมีเผือกมีลูกเดือย
อืมอร่อยมากๆค่ะ อันนี้เราก็ เอาไปใส่ข้างในซะแล้ว มันเอาออกไม่ได้
เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่
เราเอาอันนี้ดีกว่า อืม จะบอกว่าไก่ก็คือไก่เลย นิดนึงค่ะป้าแจ๋วร้านนี้เปิดกี่โมงปิดวันไหนมั้งคะ
อ๋อจะปิดวันจันทร์ค่ะเปิดก็ถ้าเป็นข้าวต้มก็จะเปิด4 โมงเย็น
อืม
4 โมงเย็น
เปิด 4 โมงเย็น
ก็ไปถึง4 ทุ่มครัวปิด
ครัวปิด4 ทุ่ม
แล้วก็ลูกค้าก็นั่งทานได้ตลอดบางคนถึง7
อืม
โมงเช้าก็ยังมี
จริง
จริงทานเหล้านะ
อ๋อ
จะนั่งถึง7 โมงเช้าบางทีเรามาเปิดร้านลูกค้ายังไม่กลับเลย
ก็ไม่ว่ากัน
เพราะว่าร้านเราอยู่ชายนอกนะคือประตูจะไม่ได้ปิดอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อ อ๋อค่ะ
เขาก็จะนั่งกันอยู่7 โมงลูกค้าบางทีมาตกใจลูกค้ายังไม่ไปเลย
โอ้แสดงว่าติดลม
จะนั่ง ติดลม
บรรยากาศดีด้วยไม่ร้อน
อากาศดีนะไม่ร้อนแล้วก็แบบที่โปร่งเขาก็นั่งสบายใจกัน่
ใช ก็คือเรื่อยๆเหมือนว่ามาแบบรู้สึกว่าแบบสบายใจนั่งทานอาหารอร่อย
เรื่อยๆใช่นั่งกันสบายเปิดเพลงให้เขาฟังเบาๆที่นี่จะเปิดเพลงเก่าๆเพลง
ๆอืม เก่าๆนั่นเอง
ฟังเบาๆเพราะเราคนแก่แล้วเนาะ
<laughs> ใครว่าไม่แก่หรอกค่ะยังสาวอยู่
<chuckles>
แล้วอย่างนี้หยุดวันจันทร์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะหยุดวันจันทร์ทุกวันจันทร์
ทุกวันจันทร์เลยแล้วร้านตั้งอยู่บริเวณไหนคะเดินทางยังไง
ก็มาเขาเรียกว่าซอยแก้วอินนะ
ค่ะ
แต่ยังก็เข้ามันจะมีเป็นปั๊มปตทอยู่ปากซอย
ค่ะ
พอเข้ามาแล้วจะเป็นสามแยกสามแยกเราเลี้ยวซ้าย
ค่ะ
เลี้ยวซ้ายก็ประมาณ100 เมตร
100 เมตร
ก็ถึงร้านเห็นร้านจะมีป้ายใหญ่แล้วก็ไฟจะสว่างมาก
ใช่ ใช่แล้วก็ ย้ำอีกทีค่ะที่จอดรถเยอะมาก
ที่จอดรถเป็นร้อยคันเลย
ค่ะรถสิบล้อก็มาได้นะคะ <laughs> ได้เหมือนกันด้วย
<chuckles> จัดงานอะไรก็ได้จ้ะ เรารับจัดงานทุกอย่าง
แล้วถ้าสมมติคุณผู้ชมทางบ้านสนใจอยากจะมาทานแต่เดินทางไม่ถูกติดต่อเบอร์อะไรคะ
โทรได้ค่ะ 0 080 993
ค่ะ ค่ะ
1149
อืหรือเบอร์ที่ซินโชว์อยู่ข้างล่างเลยค่ะเดินทางไม่ถูกไงก็กิ้งกลางมาได้ แล้วก็ป้าเขาก็รับจัดเลี้ยงอย่างที่บอกค่ะใช่ไหมอยากมีงานไปอะไรงี้ออกก็ได้เลยค่ะโทรหาป้าได้
ค่ะ ได้เลยค่ะ
ป้าคะลินอยากขอฝากวลีเด็ดๆ3คำของร้านครัวคุณหญิงหน่อยค่ะ
ค่ะ ก็ทำด้วยใจ
ทำด้วยใจค่ะแต่เทปที่แล้วเป็น
และเน้น
อี
อาหารสด
อ๋อ
สะอาด
ค่ะ อร่อยด้วย
อร่อยแล้วก็ลูกน้อง
บริการดี
บริการดี
แต่ก็คือ
สุภาพ
สุภาพดีมากค่ะก็คือวันนี้ก็เป็นทำด้วยใจแต่ของเทปที่แล้วเป็น อร่อยสะอาดถูกก็คือรวมๆกันนะคะผู้ชมก็เป็นทำด้วยใจอร่อยอร่อยสะอาดถูกบริการดีก็สรุปก็คือทุกอย่าง
อร่อยสะอาดถูก
perfect ค่ะ
เพอร์เฟกต์หมด
นิดนึงค่ะป้าคะอยากให้ป้าเชิญชวนคุณผู้ชมทางบ้านหน่อยค่ะแวะมาชิมที่ร้าน
เชิญนะคะมาอุดหนุนป้ากัน
มาอุดหนุนป้ากัน
มาอุดหนุนร้านป้านะ เพราะป้าก็ทำด้วยใจให้ลูกค้ามีความสุขทุกคน
อ๋อ อืม อย่างเงี้ยค่ะ
ว่างแวะมานะคะ
ค่ะก็อย่างที่ป้าบอกค่ะว่าป้าทำด้วยใจคุณผู้ชมผ่านไปผ่านมาก็แวะเวียนมากันได้กันตลอดเลยเพราะป้าขายตั้งแต่เช้าตอนเช้าก็เป็นข้าวแกงนะคะ20
ก็อุดหนุน จ้ะ
บาทเหมือนกันก็มีทั้งก๋วยเตี๋ยวขนมจีน
ค่ะทุกอย่าง20 บาทหมด
ใช่แล้วก็พอมาเป็นตอนเย็นๆก็เป็นข้าวต้มรวมถึงมีมื้ออาหารแบบที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงหน้านี่แหละค่ะและที่สำคัญที่สุดค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ชมไม่ต้องเชื่อในสิ่งที่ซินบอกนะคะแต่คุณผู้ชมต้องมาลองมาสัมผัสเองค่ะว่าสิ่งที่ซินพูดสิ่งที่ซินบอกเป็นความจริงหรือเปล่าค่ะกับที่นี่ค่ะร้านครัวคุณหญิงค่ะและวันนี้ค่ะซินต้องขอขอบคุณป้ามากๆเลย ซึ่งเราเจอกัน2หนแล้วซึ่ง
จ้ะ
รู้สึกว่าซินรู้สึกว่าซินมีความสุขจริงๆแล้วได้มาเห็นอะไรแบบเนี้ย
ป้าก็
เพราะว่าไปที่ไหนไม่เคยเจอหรอกค่ะ
<laughs>
ไงก็ขอให้ป้าขายดิบขายดีนะคะ
ค่ะสมพรปากจ้า
ค่ะแล้วเราสองคนค่ะคุณผู้ชมต้องลา ประกันไปก่อนแล้วค่ะยังไงคุณผู้ชมก็อย่าลืมมาหาป้านะคะป้ารออยู่ค่ะ
อุดหนุนป้าจ้ะป้ารออยู่นะจ๊ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งโต๊ะค่ะที่มาใช้บริการค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะ
ครับผม
ค่ะงั้นเดี๋ยวขอแนะนำตัวเองนิดนึงค่ะ
ครับผม ครับผมทรงเดชสุขพ่วงครับ
ค่ะ
ครับผม
มาใช้บริการร้านครัวหญิงบ่อยแค่ไหนคะ
บ่อยครับเพราะว่าบ้านอยู่ใกล้ๆแถวนี้เองครับ
ถือว่าเป็นลูกค้าประจำได้หรือเปล่าประจำเลย
ครับลูกค้าประจำ
อาทิตย์หนึ่งนี้มากี่วันได้
ก็ประมาณ2 ครั้ง
2 ครั้งเลยถือว่าเยอะนะคะเนี่ย
ครับ
ถูกใจตรงไหนคะ
ก็อาหารรสชาติถูกปากและรสราคาประหยัดครับ
ประหยัดถูกด้วยแล้วเมนูโปรดเป็นเมนูอะไรคะ
ต้มซุปเปอร์
ต้มซุปเปอร์แล้วอย่างอื่นมีไหม
ก็มี ไก่ผัดเม็ดมะม่วง
อ๋อก็คือมาทุกครั้งก็สั่งทุกครั้งเลยนี่คือมากันเป็นครอบครัวตลอดเลย
ครับ
อื
ครัวครับ
ม ท้ายนี้ซินขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีค่ะ ซื้อรถจักรยานยนต์ครั้งใดนึกถึงวีวิศวะอินเตอร์เนชั่นแนลค่ะ เท่แกร่งไม่เหมือนใครต้องแม็กรถจักรยานยนต์เลสซิ่งบอยค่ะ น้ำดื่มสะอาดปลอดภัย น้ำดื่มวังน้ำทิพย์ค่ะ ให้สินทรัพย์สูงดอกเบี้ยต่ำ 1.25% ต้องวิศวะโรงรับจำนำค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามชมรายการได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะ เวลา 18 นาฬิกาและรีรันเช้าวันถัดไปค่ะ 10 โมงเช้า และคุณผู้ชมสามารถติดตามชมรายการย้อนหลัง แนะนำสถานที่ท่องเที่ยวหรือร้านอาหารค่ะ ได้ที่แฟนเพจ Facebook / ตามไปดู by WCTV ค่ะ และร้านใดหรือสถานที่ใดได้ออกอากาศนะคะ ซินจะมีเสื้อยืดเก๋ๆให้คุณผู้ชม 1 ตัวค่ะ และครั้งหน้าซินจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่ไหนไปชิมอะไรอย่าลืมติดตามชมซินด้วยนะคะสำหรับวันนี้ซินต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
La samba de mon cœur qui bat. La samba des jours avec toi. La samba des jours avec toi. La samba de mon cœur qui bat. Samba de mon cœur qui bat.
สนับสนุนรายการโดย วีวิศวะอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด ซื้อรถจักรยานยนต์ครั้งใดนึกถึงวีวิศวะเลสซิ่งบอยอะไหล่แต่งคุณภาพดี เท่ทนต้องเลสซิ่งบอย น้ำดื่มสะอาดมั่นใจ น้ำดื่มวังน้ำทิพย์ วิศวะโรงรับจำนำ รับจำนำสินทรัพย์สูง ดอกเบี้ยต่ำ 1.25% ต้องวิศวะโรงรับจำนำ
La samba des jours avec toi,
ครั้ง หน้าเตรียมตามไปดูกับ เวิลด์ไวด์ ว่าเราจะพาคุณผู้ชม
la samba des jours avec toi, la samba de mon cœur qui bat.
ไปเที่ยวที่ไหน พลาดไม่ได้นะครับ
La samba des jours avec toi, la samba des jours avec toi, la samba de mon cœur qui bat, samba de mon cœur qui bat.